วันนี้ช่วงเช้าพลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชานนท์ วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครให้การต้อนรับ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 เป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษาแบบอยู่ประจำ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 527 คน ครูและบุคลากร 68 คน มีนางสาวทัศนีสิงหวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการครอบคลุมทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ปัญญาประดิษฐ์ ตลอดจนการส่งเสริมทักษะการอ่านออกเขียนได้ และทักษะกระบวนการคิดด้วยจินตคณิต นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์รอบด้าน อาทิการทำขนมช่อผกากรอง การทำไส้กรอกโคขุนโพนยางคำ ข้าวห่างงอก การทอผ้าย้อมคราม การแปรรูปผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากผ้าย้อมคราม ที่สามารถช่วยสร้างรายได้ระหว่างเรียน ตลอดจนเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของนักเรียน ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก จากภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืน ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนสังวานวิทย์ 1 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชทาน บ้านห้วยสะอาด ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเป็นโรงเรียนในการสนับสนุนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เดิมชื่อว่าโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2508 เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงทางการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารโรงเรียนนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะ สามารถพึ่งตนเองได้ โดยเปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 223 คน ครูและบุคลากร 22 คน มีนายศักดิ์ไกรผาสุด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เป็นโรงเรียนประเภทสถานศึกษาแบบอยู่ประจำ จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษก พุทธศักราช 2539 เพื่อรับเด็กที่ประสบปัญหาทางสังคม และเด็กชายขอบ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดหนองคายจังหวัดอุดรธานี และจังหวัดบึงกาฬ ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 732 คน ครูและบุคลากร 95 คน มีนายพิชิตสนั่นเอื้อ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะวิชาชีพที่เหมาะสมทางด้านการเกษตร ด้านอุตสาหกรรม และทักษะทางด้านภาษา เพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียนในการเรียนและศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมทั้งส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ร่วมกับเด็กปกติ ด้วยเทคนิคจินตคณิต เนื่องจากจะช่วยให้ผู้เรียนมีสมาธิดีขึ้น เพราะสมองทั้งสองซีกจะถูกกระตุ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกๆด้าน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในการนี้องคมนตรีและคณะได้เยี่ยมชมร้านค้าป่าชุมชนราช 27 ซึ่งมีการจัดจำหน่ายอาหารฝีมือของนักเรียน อาทิขนมจีบ สังขยาฟักทอง ห่อหมกหน่อไม้ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ขนมจีนน้ำยาใต้ ส้มตำไก่ย่างและเครื่องดื่ม เปิดจำหน่ายทุกวันเสาร์และอาทิตย์ รายได้นำไปเป็นทุนสำหรับการศึกษาและดำรงชีพตลอดการเรียนภายในโรงเรียน